สวัสดีครับ วันนี้ ช่องวน-กสิกรรมนะฮะจะพามา เพื่อนๆมาดู ส่วนของการปลูกสักทั้งแปลงนะครับ ที่ หน้าแล้ง สภาพหน้าแล้งนะฮะจะเป็นยังไงนะครับป่าสัก ตัวนี้นะครับผมไม่เคยเข้ามาดูสักทีนะครับแต่เคยขับผ่านตลอดนะครับเขาจะอยู่แบบปลูกเป็นริมถนนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ปลูกเป็นเป็นสักทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะ ประมาณเป็นสิบน่าจะสิบกว่าไร่นะครับ แต่ทีนี้หน้าแล้งนะฮะลองมาดู เขาก็จะทิ้งใบหมดเลยนะฮะสัก นะครับ จะทิ้งใบก็เอามา ฝากแล้วก็ลองให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าถ้าเราจะปลูกสักทั้งแปลงนะครับหน้าแล้ง สภาพเขาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เขาน่าจะปลูกความความความห่างนี่นะฮะ ที่ที่ดูนะฮะก็คือ ระยะ น่าจะเป็น สี่คูณสี่ นะครับหรือสี่คูณสองแล้วแต่นะครับก็บางบาง บางพื้นที่หรือบางจุดนะครับ อันนี้แทบจะชิดกันมากเลยครับอันนี้ น่าจะแบบ สี่คูณหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะใกล้กันมากนะครับแล้วก็ต้นก็จะไม่ไม่โต เลยนะครับแปลงนี้ผมมองว่าน่าจะมียี่สิบปีขึ้น นะครับเพราะว่า ผมก็ขับผ่าน ไปมาตลอดนะครับแล้วก็ ถ้าหน้าแล้งนี่นะครับก็จะสภาพอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ดูดูแห้งแล้งมากแล้วก็ดูแบบ ใบหล่นนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ใบเนี่ยอาจจะเกิด เป็นเชื้อไฟได้นะครับ ก็ลองดูนะครับก็คือ บางคนก็อาจจะอยากจะปลูก แบบสักเป็นเป็นทั้งแปลงเลยนะครับแต่ก็อาจจะต้องมี ระยะห่างหรือช่วงตัดสาง เพื่อให้ต้นสักเนี่ย โตนะครับ ต้นไม้เยอะแต่มันดู แห้งแล้งแล้วก็ร้อนมากนะครับ ก็ก็คือถ้าปลูก อาจจะแนะนำอาจจะมี การปลูกที่ ต้นมีผลิใบบ้างแล้วก็ไม่ผลิใบบ้างนะครับเราจะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ย มัน มันดูชุ่มชื้นนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับดูดูดินนะครับ ดินก็จะมีสภาพที่แบบ เหมือนแห้งแล้งเลยนะครับอันนี้ ต้นไม้อื่นๆก็ ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันมันโดน โดนแบบเขาเรียกว่า แสงมันลงถึงดินเลย แล้วก็ทำให้สภาพดินเนี่ยเหมือนเหมือนเก็บความชื้นไม่ได้นะครับ มันก็จะดู แห้งแล้งแล้วก็ ต้นไม้ไม่โตนะครับ ซึ่ง ที่ดูผมดูต้นโตสุดๆก็ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าพูดนะครับ พูดถึงนะยี่สิบปีนะครับ กับสักต้นนี้ก็ถือว่าไม่โตเลยนะครับ ถือว่าแบบ ถือว่าแบบต้นเล็กเลยนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าใครจะปลูกสักทั้งแปลง ก็ลองลองดูแบบแปลงนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งสภาพพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็นพื้นที่โคกนะครับ มันเลย มันเลยทำให้แบบดูแห้งแล้งเป็นพิเศษนะครับ แต่สักนะครับเขาเขาชอบสภาพดินแบบนี้นะครับ ถ้า น้ำท่วมนะครับ สัก ตายนะครับ สักนี่จะทนแล้งแล้วก็ จะทนไฟนะครับ ถ้าไฟเข้าหรือไฟไฟไหม้เนี่ยเขาก็จะแตกใบใหม่ออกมานะครับ แต่อย่าให้น้ำท่วมนะครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยสัก ไม่ไม่ไม่รอดนะครับ สักก็จะเป็นสภาพ เป็นเป็น เป็นพืชเป็นต้นไม้ที่ ทนต่อต่อสภาพอากาศแบบนี้ แล้วก็พื้นดินแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้มีการบริหารจัดการที่ดี ผมว่าสักก็เป็น ต้นไม้ต้นหนึ่งที่ไม้ดีน่าปลูก นะครับ แล้วก็ทนทนแล้งได้ดีนะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไป ผมว่า น่าจะ น่าจะน่าจะดีกว่ากับการปลูกแบบพืชเชิงเดี่ยวเนาะ ถ้าใครอยากมีสวนป่า ครับ ก็ เก็บ ภาพ สภาพสักปลูกเป็นแปลงแล้วหน้าแล้งมาฝากนะครับ ขอบคุณครับ